คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ก็อยู่กับสาวถ้ำเหมือนเดิมนะครับนะคะ อีสิบเอ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับลอกเลียนแบบหรือทำตามเด็ดขาดนะครับ กดย้ำๆไปนะผู้ชม ต่อไป ได้เคอยู่นะท่านผู้ชม คิวหนึ่ง สวยงามนะครับท่านผู้ชม หนึ่งจุดห้า เค กับไม้แรกปะสวย ได้เขียวอยู่นะครับท่านผู้ชม เจ หนึ่ง โอ้โห ดู เค แถวหนึ่งมา มาทั้งแถวเลยนะเนี่ย หกเปิดท่านผู้ชมรอดอยู่แหละ คิดว่านะ <laughs> สามเปิดสุดท้าย เงียบกริบเลยว่ะท่านผู้ชม อือหือ ท้ายที่สุด ขออีกไม้แล้วกัน เอ้ากวาง รุยครับท่านผู้ชม สวยงาม หกหนึ่งสอง เจ็ดทีครับ ห้าเปิด เงียบกริบเลยท่านผู้ชม <laughs> เงียบกริบเลยนะครับ สามที ฮูเอเต็มจอ แล้วก็ได้เคอยู่นะครับท่านผู้ชม สิบสาม ไม่ได้ สองเปิดแค่นั้น แล้วก็ท้ายที่สุด สวย คิว สาม ไม่ได้ครับคุณผู้ชมอะ แยกย้ายพอเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ